ผมดรวิชิตนางแล รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการแก่สังคม สำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สิ่งประดิษฐ์นี้มีชื่อว่าเครื่องเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากแบบสี่ระดับที่มาของสิ่งประดิษฐ์นี้คือจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากฉับพลันในเขตจังหวัดเชียงราย ในงานวิจัยนี้ได้แนวความคิดคือต้องการให้มี เสียงซึ่งแตกต่างจากงานวิจัยชิ้นอื่นที่เป็นเครื่องเตือนภัยนะครับอันนี้จะมีการส่งสัญญาณมีอยู่สี่ระดับคือระดับที่หนึ่งจุดที่หนึ่งเตือนภัยระดับหนึ่งก็คือน้ำอาจจะขึ้นสูงประมาณสักห้าสิบเมตรพอมาจุดที่สอง นะฮะจุดที่สองเตือนภัยระดับสองเฝ้าระวังจุดที่สามเป็นจุดที่น้ำป่าไหลหลากเริ่มเข้าสู่ชุมชนละจุดที่สี่ก็จะส่งสัญญาณอพยพ เป็นการเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากฉับพลันส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราสามารถที่จะส่งสัญญาณผ่านเข้าระบบคอมพิวเตอร์และส่งผ่านในระบบ iOS หรือ Android อีกทีหนึ่ง ซึ่งมีศูนย์เตือนภัยอยู่ที่เทศบาลตำบลนางแลและ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่สำนักวิชาคอมพิวเตอร์ หน่วยงานนะครับหรือสถาบันหรือตลอดจนถึงประชาชนทั่วไปนะครับถ้ามีความสนใจและต้องการที่จะนำเครื่องเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากแบบสี่ระดับไปใช้นะฮะสามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสภาคณะกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติหรือวช.ที่ให้ทุนสนับสนุนในการดำเนินงานวิจัยเครื่องเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากแบบสี่ระดับนะฮะและ อยากจะขอเชิญชวน ทุกท่านหรือบุคลากรหรือตลอดจนคณาจารย์หรือเยาวชนหรือคนอื่นได้เข้ามามีส่วนร่วมในงานวิจัยหรือขอทุนงานวิจัยเพื่อตอบโจทย์ทางด้านชุมชนต่อไปครับ